สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้เรามาดูอ้นนะครับผม อายุหกเดือนนะครับผมสองโลกว่านะครับ จับคู่กันนะครับผมตัวผู้กับตัวเมียนะครับผมนะครับใครสนใจโทรมาได้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า หก หนึ่ง สี่ สาม หก ห้านะครับ ตัวอ้นใหญ่นะครับพ่อแม่พันธุ์สี่โลกว่านะครับผมนี่ครับน่ารักมากเลย นี่ครับ สวยมากเลยนะครับออกสีนวลๆนะครับผมสีทองแดงก็มีนะครับ นี่ครับ สนใจโทรมาได้นะครับ เริ่มต้นคู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อ้นหกเดือนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ มากที่ชมคลิปนะครับบ่าวเดชนครพนมสวัสดีครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ